สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกตามเคยครับ ผมมีทรัพย์ร่ำรวยครับ ผมมีทรัพย์ร่ำรวยก็ได้มา หาท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะในการสร้างคลิปเหรียญนะฮะ วันนี้นะครับจะเป็นเหรียญอะไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันนะครับอ่า ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับอ่า เราไปดูเหรียญพร้อมๆกันเลยครับผม
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพอกับผมอีกตามเคยครับผมผมพาท่านผู้ชมมาดูเหรียญรัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทตาคุดนะครับ อ่าข้างหลังก็จะเป็น อ่าพระหัวพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับนี่ครับ อ่าถ้าใครมีนะครับผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ใครที่มีแล้วนะครับผมรับซื้อนะครับ ผมรับซื้อสภาพการผ่านการใช้งานนะครับ ตามสภาพนะครับผมอ่าแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบบาทนะครับอ่าเพราะว่าเหรียญตัวนี้คือเป็นที่นิยมของ เอ่อผู้สะสมก็จริงครับแต่ว่า ราคาการรับซื้อยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่บางที่นะครับก็ใช้เหรียญนี้ในการดาวน์รถได้ครับผมเพราะบางร้านเขาฟรีดาวน์อยู่แล้วครับแค่มีเหรียญมา เขาก็สามารถทำให้เราได้นะครับอ่า อย่าสงอย่าสงสัยนะครับว่าเอ๊ะตาคุดทำไมออกรถได้นะครับ ก็บางบางร้านเขาฟรีดาวน์ครับ อืม บางร้านเขาไม่ฟรีดาวน์เขาก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ อ่านี่ครับผมนี่ครับดูแล้วนะครับถ้าใครมีนะครับผมรับซื้อสิบเหรียญครับ อ่าไม่ผ่านการใช้งานประมาณห้าสิบนะครับห้าสิบถึงร้อยหนึ่งก็ได้ครับผมนะครับ อ่าผมรับสิบเหรียญนะครับถ้าใครมีเหรียญนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับดูเลยครับแค่พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญตาคุดเท่านั้นรับสิบเหรียญนะครับ ผ่านการใช้งานเนี่ยต้องดูตามตามสภาพครับ สภาพสภาพตามที่ผมนำมาแสดงเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าหรือยี่สิบบาทนะครับสิบห้าหรือยี่สิบบาทนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเอามานะครับสิบห้าถึงยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่า สนใจก็สามารถนำมาขายให้ผมได้เลยนะครับ ทางมีทรัพย์ร่ำรวยนะครับ อ่า งั้นคลิปนี้นะครับผมถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนะครับผม อย่าลืมนะครับเหรียญนี้ดูไม่ยากครับผม จะเป็นเศียรพระ นะครับในแบบนี้ผมเอาแค่สิบห้าบาทนะครับ เพราะว่าภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับ แจ้งให้ท่านทราบถ้าเป็นแบบนี้นะครับอ่า แต่เราจะเป็นเน้นอยู่ที่ตาคุดแล้วก็หนึ่งบาทแล้วก็พศนะครับ ผมรับซื้อเหรียญตัวนี้นะฮะ อ่าสิบห้าถึงยี่สิบบาท ไม่ผ่านการใช้งานนะครับห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่า เพราะว่าต้องดูตามสภาพเหรียญนะครับ โอเค งั้นก็ขอลา ผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเราจะไปดูอะไรกันนั้น อย่าลืมกดติดตาม จะไม่พลาดวิดีโอของผมนะครับ ขอบคุณครับผม